แป๊บนึงครับแป๊บนึง test ขอ test ระบบอ่ะ โอเคผมเบิกรถได้
เลเวลหลังเลเวลหลัง ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีวันลี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เสียงน้องน่ารักจังเลยครับมีแฟนไหมครับเนี่ย เฮีย โหลพี่ครับ ขอจีบได้ไหมครับ
ครับ
ขอจีบได้ไหมครับ
แฟนผมครับพี่
เอาแฟนมึงแล้วไหมกูจะจีบอะ
ไปแกสักทีไป
แต่เป็นเฮียอะไรอะทำไม
เออบนแหละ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 
เป็นเฮียอะไร แอคเฮียอะไรเมียโกไม่มาที่รัก
โอเคพี่แก
เฮ้ยเองเป็นอะไรเป็นโรคเหรอ อ๋ออ๋อ
แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
อ๋ออ๋อแทงเจ็ดเลย อ๋ออ๋อ
มันไม่พอใจก็ไปไม่พอใจก็ไปแจ้งดิไม่พอใจก็ไปแจ้งดิจะแพ้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นไรอะอ๋อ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 
ไม่พอใจก็ไปแจ้งดิไม่พอใจก็ไปแจ้งดิกระจอก
อ๋ออ๋ออ๋อ ไอ้เฮียแล้วกูเป็นไรอ่ะ อ๋อ
มึงไม่พอใจมึงก็ไปแจ้งดิเฮ้ยมึงจะอะไรเฮ้ย พอใจก็แจ้ง
เหลือทีเดียวเยียรอด สัตว์ เจอกูมันเจอกู น้องน้องน้อง เชี่ย
ไม่พอใจก็ไปแจ้งดิหนู
โง่ โง่เหี้ยกากเหี้ยโง่ไอ้เหี้ยเมียตัวดีน้ำมันไอ้โง่
พอใจป้าพอใจ
มีเมียตัวดีน้ำมันเหรอมึงไอ้โง่ไอ้เหี้ยเสี่ยว ไอ้เสี่ยวเว้ยเสี่ยวเว้ย เมียมึงกับเมียกูเนี่ยเมียกูไอ้ควายเนี่ยเมียกูเนี่ยเมียกูเนี่ยเมียกูไอ้สัตว์กูบดเมียโชว์กูบดเมียโชว์อยู่หน้ากระโปโรแล้วเมียมึงก็เสียชีวิตเมียมึงเจอกูเนี่ยเมียมึงเจอกูนี่ไงสัตว์เมียมึงเจอกูไอ้โง่ไอ้เสี่ยวทำอะไรกูได้เลยโง่ไอ้เหี้ยรถก็ม่วงไอ้โง่เอ้ย ไหววะสัตว์ เชดเชดเชดรักเมียจัดเชดเชดรักเมียจัด โง่เอ้ยโง่ทั้งผัวโง่ทั้งเมียเหี้ย
เรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไรอ่ะเฮ้ยหนุ่มเรื่องอะไรเฮ้ย
มึงเลี้ยงครับมึงเลี้ยงครับมึงเลี้ยงครับ เอาไม่ไหวครับไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับไอ้เหี้ยนี่ไม่ไหวครับ ขับขับขับแล้วก็ควายเหี้ยขับแล้วก็โง่เหี้ย เฮ้ยควายขับรถปะเนี่ยไอ้ควายช้างเผือกเหี้ยเมียก็ตัวกระบวมไอ้เหี้ย
อะไรอะ
ไอ้บวมเอ้ยบวมเอ้ยไอ้โง่
อะไรลูกอะไรลูกเอ้ยอะไรลูกพ่ออะไรลูกพ่ออะไร
ไอ้โง่ไอ้โง่ โง่โง่โง่ โง่ รถไม่แรงจอดรอเหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยไอ้เหี้ยดินน้ำมันผสมพันธุ์เนี่ย เฮียดินน้ำมันผสมพันธุ์เฮียโง่ ไอ้เฮียกูไม่มียาวอ่ะ กูไม่มียาวอ่ะเฮียกูอยากมียาวอ่ะ ควายเชี่ยจอบ รถแม่งไม่ผิวไหวเอ้ยมันกระตุกอะไรวะเน็ตผมแม่งก็อืดที่ผ่านเลยช่วงนี้ นะครับ ขอรถหน่อยกันพวกมึง ทำไมอ่ะรถกูแม่งหยุดอยู่ทั่วทุกแลนด์อ่ะรถกูอ่ะโอ้โหแล้วคันนี้แม่งจ่าไปดิเฮียแม่งเสียงแม่งรั่นเลยว่ะเสียงแม่งรั่นจัดไหวเฮียแม่งรั่นจริง เสียงแม่งรั่นเลยอ่ะแม่งรั่นปูสมุดปูสมุดปลาสมุดปลาสมุดปูสมุดปูสมุดปลาเลย <laughs> โอ้พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ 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 พี่เห็นคู่สองผัวเมีย
ครับผม
ผมสีเหลืองไหมครับ
ไม่เห็นครับ
มึงเห็นเฮียมึงเนี่ยโง่ มึงไปไหนวะ
ผู้ผิดเหี้ยอะไรวะ
ทำไมอ่ะก็มึงผิดจะเกิดแล้วโง่ มาไล่ดิ อยากโดนด้วยไอ้สัตว์เฮ้ย มองเชี่ยอะไร <laughs> เล่นกับแกฮาดิ รั่วดิ
เลื้อนจัด
เลือนอะไรอ่ะเอาก็บอกให้เลือนไม่เหรอ เอาบอกให้เลือนก็ไม่ชอบอีก อยากเห็นผมเลือนมากใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวเลือนให้ดู เชีย basic อะเชีย basic จัดอะไรอย่างเงี้ย เฮียมันเป็นเรื่องธรรมชาติอะมาเลยเดี๋ยวขอโทษก่อน พี่ชายขอโทษครับเป็นไรไหมครับ ขอโทษนะครับ
สวัสดีครับเฮีย
เอาสวัสดีครับน้อง เอา
สวัสดีครับเฮีย
เฮ้ยยิงเฮียดิเฮียมีเรื่องอยู่
โอเคเฮียเฮียโชคดีครับจอจี้ขยี้ใจ
โอ้
โอ้ยเฮียมาถึงเฮียก็เช็คผมเลยเหรอ
มียาป่ะมียาป่ะมียาป่ะ
มี
เฮียขอยาดิ
เฮียลงมาดิ เฮียลงมาดิเฮีย
ขอบใจมากเว้ย ขอยาหน่อยเว้ยเลข549เว้ย เฮีย
ได้เลยเฮียรอแป๊บ
ขอบใจเว้ยขอบใจเว้ย
เดี๋ยวรอแป๊บ
โอ้โหเฮียเอ็มแม่ง support จัด เฮียจะไม่ลืมเองเลยเว้ยขอบใจเว้ย
เต็มที่เฮีย โชคดีครับเฮีย เอาตังค์ไว้พาวรถไหมเฮียหรือไม่ต้องนะ
อุ้ยเอาดิเอ้ยแต่เฮียมี60,000แล้วขอบใจมากขอบใจมาก
โอเคโอเคเฮีย
ขอบใจมากใจมาก เอาเว้ยเอาเว้ยเล่าคนหน่อย ได้เลยนัดกูจัดให้ หาแป๊บ ไอ้คันเหลืองมันจะมาขโมยรถผมมาดิเนี่ย ถามมันก่อนดิ เฮ้ยน้องน้องเอ็งจะมาขโมยรถพี่ป่ะนะ
ไปโทษครับพี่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 
ไม่เอ็ง
อารมณ์พี่เป็นไรไหมครับพี่
ไปตีอาวุธดิ
ฮะ ไม่ต้องเสือกเอ้ยไม่ใช่พี่ยังไงพี่
เสียพ่อไหมโง่ ย่อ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  พี่ครับพี่มีแฟนยังอ่ะ
ครับผม
พี่มีแฟนยัง
มีห้าคนอ่ะ
ขอสักคนได้ป่ะพี่
ไม่ได้สิ
หน้าพี่แม่งไม่เหมาะกับการมีแฟน5
ขอมาเลย
คนนะพี่
เอ้ย มันแปลกด้วยเหรอเราบูลลี่หน้าพี่นะเนี่ย
อ๋อยังไม่เคยเห็นหน้าพี่นะผมเห็นในตอนเนี้ย
ใช่ อยู่ที่คารมเปล่า
อ๋อ ฮะ
อยู่ที่คารมเปล่า
คารมผมโคตรดีอ่ะพี่ลองปะล่ะ
อยู่ที่ตังเปล่ามีตัง
<laughs> คารมผมดีจัดอะพี่ คารมผมดีจัดอะพี่ คารมผมโคตรดี เอาพี่คารมพี่ดีไปหน่อยเหรอหลับเลยเหรอ ไหนวะ พี่ครับ พี่ พี่ครับ พี่ชาย ไอสัตว์มึงอะเฮียได้ยินกูวะ <laughs> ใจสัตว์กูปรับไมค์วงอะไรวะ มันอยู่ข้างในปะวะ ควายเอ้ยชนอย่างโง่เลย
จอร์จเพื่อนอย่าบิดนักเลยกูรอดูทุกวันเลยนะ
ไอ้สัตว์จอร์ด
จอร์จสตรีมทุกวันเพื่อน
ชนก็โง่ไอ้เหี้ย แม่งชนกูเว้ย ไอ้เหี้ยแม่งแขนแม่งแขนไปเป็นหนึ่งมาหนึ่งไปเป็นหนึ่งมึงต้องช่วยกูดิมึงช่วยกูดิ
เออเอามา
ไอ้ควายเอ้ย
สัตว์ไอ้ชมพูไอ้ควาย
ไอ้เอ้ยโง่เอ้ยไหวพวกกูวะไหวพวกกูเปล่าสัตว์ไม่รอดเราใจไหมไม่รอดเราใจ ไม่รอดเราใจ
ไหวป่ะไอ้เหี้ยไหวป่ะกู
เอ้ยไหวไหมซ่านไหวไหมซ่านไหวไหมซ่าน <laughs> เฮ้ยมึงอย่าใช้คำว่าคอควายเยอะดิเฮียเดี๋ยวไหลกูลอยพี่ครับ พี่ครับ พี่ครับ
โหล
เฮ้ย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 
กูโดนมาเล่น
มึงเล้าใจเหรอ เล้าใจเหรอฮะ สวยดิอย่างเงี้ยสวยดิ อย่างงี้สวยดิ ที่ชนไม่โดนว่ะ รถแม่งแรงเกิน เฮ้ยรถมันแข็งจังวะ
ฮัลโหลมันมีคนมาช่วยมันแล้วหนีคน
ใครวะใครวะใครวะ
พังรถกูพังรถกูพังรถกูพังไอ้เหี้ย
ใครมาช่วยมันวะ
แมกกาเลนสีชมพู
ไอสัตว์มามันอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน สัตว์ไหนวะเพื่อน เฮ้ย ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยโดนเลือน เฮ้ยโหดไปว่ะ
แล้วใคร
โอ้ยขอโทษเป็นไรไหม
เออ
ขอโทษเอายาไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ขอโทษครับขอโทษครับเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
พี่ เที่ยวกุดหนูไส้แตกเลย
ฮะ
เที่ยวกุดเหนียวไส้แตกเลย
เคี้ยวกุดไส้แตก
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไส้แตกอีกรอบนึงอ่ะ กุดไปดิ กุดไปดิสัตว์ ไส้แตกไส้แตกไส้แตก ฮัลโหลคุณตำรวจครับผมโดนรังแกครับ คุณตำรวจครับ ตำรวจครับ เด็กมสาวไอ้สัตว์สนใจประชาชนมากไอ้เหี้ย แม่งเมื่อวานยืนหน่อยหน้าสอนอไอ้เหี้ยจีบแต่สาวอะไรเวนประชาชนแจ้งแม่งไม่รับเคสแม่งเดี๋ยวกูใส่ซะ ยังเอกยังเอกยังเอก
ว่า
ได้ยินเสียงประชาชนไหมเนี่ย
ได้ยินแล้วครับว่าไงครับ
มึงจะอ่อยใครเหี้ยมึงคิดว่าสาวเสี่ยวอะไรเวนเสียงมึงอะ แหน่ทำเสียง เหี้ยบ้าเปล่า พวกแก๊งดินน้ำมันเหี้ยพวกมึงอะเหี้ย บลูทูธอุ้ย หายไปไหนมาหลายวันหลายวันหนอ2 วันวันเดียววันสองวันเองเอ้าโดนอะไรเฮียอุ้ย โดนแบนครับ <laughs> ไอ้เฮียอ่านคอมเมนต์ทีแล้วมองหน้าจอทีโดนแบนเลยครับโอ้โหแม่ง พี่ครับ พี่ครับ
อ่าครับ
ผมไม่รู้ผมต้องทำตัวไงนะเมื่อกี้ผมเจอคนฝั่งนู้นครับพี่จูบอกว่าอมหน่อยอมหน่อยผมงงเลยครับพี่ ผมต้องทำตัวไงอ่ะ
อ่า
นะพี่เอา ไอ้เฮีย อันนี้ก็รักเหรอครับอันนี้ก็อินเหรอครับ ไอ้เฮียเฮ้ยไม่ได้ดินน้ำมันแม่งรักกันนะ เมื่อกี้คือแฟนเมื่อกี้คือแฟนพี่เหรอ
ลูกชายครับ
ต้องไปบ่ายด้วยครับ
ครับ
โอ้ย แล้วแฟนพี่ไปไหนครับเนี่ย
ยังไม่มาครับ
นี่ชื่ออะไรวะปากเขียวยังวะ
อัน นี้มีเมียอันนี้มีผัวเมียกันในเกมป่ะครับเนี่ย ฮะ ชื่ออะไรเหรอ ชื่อเฮียก็ได้สัตว์เอามา <laughs> ใส่ปีไปเลยน้องจัดไปจัดจ้าหน่อย ไม่เป็นไรอะกูวะ มาเดี๋ยวพี่จะเนี่ยและนี่คือศิลปะ โง่เว้ยเฮียโง่ <laughs> เฮ้ยมันมีปิ้วๆเหรอ
เว้ยสัตว์เว้ยอะไรเหี้ย
คือ เอ้ยเป็นไรอ่ะ เสียงก็เด็กไอ้เหี้ยหมอยขึ้นยังเนี่ยน้อง รู้จักคำว่าหมอยยังไงน้องอ๋อเหรอ <laughs> ร้อนร้อนร้อน เมื่อเริ่มมาร้อนมันเลงเมื่อเริ่มมาร้อนมันเลง โหลครับขี่รถดีๆได้ป่ะพี่ พี่ครับ ขี่รถดีๆได้ป่ะ กูสอย ขี่ก็ควายเฮีย เฮียมันแต่อินอิน เฮียมันแต่อินอินกันเลยว่ะ กูโชว์เดี๋ยวกูโชว์ให้หนึ่ง step แล้วกันนะ มาเอา step ลูกคางมาก่อน
พวกป้าป้าน่าจะ สุดครับโก
ขอบครับก่อ สวัสดีครับจ๋อ โง่เอ้ย ฮัลโหลพี่ครับอันนี้ควายหรือว่าคนนะที่ขี่นะ เหลาใจจัด
ขออนุญาตตอบนะไอ้สัตว์
บ่นอะไรบ่นอะไรพี่บ่นอะไรพี่บ่นอะไรพี่มึงโง่มึงโง่
ไอ้ควายโง่ ไอ้โง่
มึงโง่เว้ยมึงโง่เว้ยเข้ามาดิเข้ามาดิ อยากแตกไอ้ท่านอยากแตกอยากแตกอยากแตก
ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่
ไม่โง่ครับพี่ผมโง่อะไรอะพี่อยากแตก ไอสัตว์แม่งกระตักตะลอ ไม่โง่ครับพี่ทำไมหรอผมโง่อะไรอะขับได้อยู่นะขับได้อยู่นะ
โง่ไอ้เหี้ยคนโง่
จะรั่วไอ้เฮียมีแต่รั่วกันเลย เฮียเมืองนี้ โง่เลยครับเสี่ยวไอ้เสี่ยวไอ้โง่เว้ยไอ้โง่เว้ยไอ้เสี่ยวเว้ยเสียงก็ติ่มไม่เฮีย
เล่นเกมเพิ่งเล่นใช่ไหมสัตว์
เสียงก็ติ่มเกิน เสียงก็ติ่มเกินมึงอะติ่มเกินรู้จักคำว่าหมอยไหมเนี่ยอ๋อเหรอ
ยิงเหรอไอ้เหี้ยมึงยิงเหรอไอ้
ไอ้เตียน
เหรอไอ้เหี้ย
ไอ้หัวเกรียนไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงโพลอดอยไงไอ้มึงโพลอดอยไง
พ่อ ไอ้เด็กควายไอ้เด็กควาย
เสียงติ่มเลย17หมีเห็นโซนี้ โหลพี่ครับหมอยคืออะไรโหลพี่ครับหมอยคืออะไร
ยาวอ่อนยาวอ่อน
มึงก็ยาว หมอยคืออะไรครับแม่ฮัลโหลแม่ครับหมอยคืออะไร มาม่าไหมครับแม่ เฮียจะรั่วไหม โอ้ย ไอ้เฮียมันเดือดรั่วไป <coughs> มันสไนด์เหรอ ได้แต่ใช่ ต้องสไนด์มาแล้วโง่ไม่หายอะไรเหี้ย เฮียรวยแผลเลยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี1,300กับ1,400คนดูนะครับ เฮ้ยคนด้วยคนด้วย กูเห็นมันยิงเลย เฮ้ยมึงทำอะไรกันไอ้โง่ทำอะไรกันไอ้โง่เฮ้ยมึงทำอะไรโง่ ไม่ต้องกลับครับมึงอ่ะไม่ต้องกลับครับ ห้ามใช้ปืนแล้วสัตว์ยิงไอ้โง่มึงโง่ปะเนี่ย Come on baby come on baby
อินเหรอ ไอ้เหี้ย
มึงอะอินเฮียหมอยยังไม่ขึ้นเด็กเฮีย เราใจ โง่เอ้ย ไหวปะน้อง เราใจดีว่ะ ไหวเอ้ยไหวปะน้องเหรอ15ปะเนี่ย15ตอนต้นปะเนี่ย แก้สูตรยังเนี่ยแก้สูตรยังเนี่ยน้องแก้สูตรยังเนี่ยแก้สูตรยัง แก้สูตรยังน้องไอ้เชี่ยติดรอยสัตว์จะล้อหลอกอีกนะมือไอ้เชี่ยโง่ สัตว์ แก้สูตรยังน้องแก้สูตรยังเนี่ยหลมแก้สูตรยังเนี่ยแก้สูตรยัง ไอ้สัตว์ทรงยังไอ้เหี้ยทรงยังทำเวรอยู่เลยไอ้เด็กเหี้ย เสียแม่งโคตรติ่มเลยไอ้เหี้ยจะหลุดไอ้สัตว์ คือร้อนแล้วเหี้ยมันเครื่องร้อนเลยเว้ย ไหวปะน้อง ควาย เหี้ยแม่งร้องอะไรไม่รู้ไหม เด็กน้อยจัดเลย น่าจะเป็นพวกที่ snipe stream มาครับเพราะว่าผมได้ยินเสียงสะท้อนครับ ใช่ครับ ไอ้พวกนี้นะให้ไม่เกินหมอยครับ เส้นหมอยก็พอเลยครับ <coughs> เดี๋ยวลอง หนีให้มันหลุดดิดูดิมันจะตามมาเจอ ถ้าจริงๆแบบนี้หลุดแล้วนะ เสียงอยู่หน้าอยู่เลย อยู่หลัง แม่งกูว่าจะไล่ป้าไหนเฮีย เสกเจอเด็กหัวเกรียนใช่ เนี่ยไม่ยอมแพ้ด้วยไหม <coughs> รู้ว่าจัดเฮีย